เอาล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Sharky นะฮะ ในคืนที่สามเนี่ยจะมียานเอเลี่ยนตกจากท้องฟ้านะ แล้วผมเนี่ยต้องไปฆ่าพวกมันให้หมด แล้วก็ยึดยานของมันนะ เพื่อที่ผมจะเอาชีวิตรอดในยานเอเลี่ยน เดี๋ยวไปรับชมคลิปได้เลยนะครับ ยิงที่หัว โอเค เด็กคนแรกครับ เก็บใส่กระสอบเลย กล่องนี้ขอเป็นปืนได้ไหม ได้กระสอบนะ มีอยู่แล้วนี่ ในคืนที่สามนี้ผมอยากให้กบเกิดเว้ย อุกกาบาต อุกกาบาตเคยเล่นแล้ว เอเลี่ยนยังไม่เคยเล่น อะไรอะ บางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาด กำลังบินอยู่เหนือคุณ ไม่เคยเจอคำนี้เว้ย เอเลี่ยนเหรอ อุ้ย เอเลี่ยน เอ้ย กวางมา เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเนื้อกัน ไหนวะ ยานเอเลี่ยน มันจะตกจากฟ้าเหรอ โอ้ อย่างงั้นเนอะ โอ้ ตอนแรก ตอนแรกผมว่าจะมาเอาชีวิตรอดในถ้ำกบเว้ย แต่ว่าเราเจอยานเอเลี่ยนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลองเอาชีวิตรอดในยานเอเลี่ยนนะ โอเค เดี๋ยวรอเช้าก่อน เดี๋ยวไปสำรวจยานนะครับ ไป เห็นยานตกอยู่แถวนี้ น่าจะตกอยู่ไม่ไกล อ๋อ อยู่นี่หนึ่ง อ๋อ มันตกใกล้ๆกันเลย โอ้ โอ้ เอเลี่ยนยิงสองนัดตาย หมดยัง อ๋อ มีอีกตัวหนึ่ง อุ้ย เอเลี่ยนใช้ปืนอันนี้ด้วย ปืนรังสี อืม อืม อะไรเนี่ย รั้วเลเซอร์ครับ ตรงนี้มีเหล็กด้วย โอ้ เหล็กสี่เลยอะ อุ้ย เอเลี่ยนยิงเราโคตรเบาเลยนะ เออ เอาดิ เฮ้ย ชุดเกราะ เฮ้ย ของโคตรดี มัน drop อย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย โอ้ เกิดมามีชุดเกราะเอเลี่ยน อีกลำหนึ่งครับ เห็นเขาบอกว่าลำนี้มันสามารถเข้าไปในยานได้นะ เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้กัน เอาดิ เอาดิ ไม่หมด เฮ้ย ดาบ ดาบเซเบอร์ฮะ โอ้โห นี่นี่เข้าไปอย่างนี้ มาแล้ว เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้วะ อ๋อ ทางออก โอ้ ทางออกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเคลียร์เลยแล้วกันนะ โอ้โห เดี๋ยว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  จะตายเฮ้ย มาดิ เรียบร้อยแตก อันนี้อะไรอะทางเข้าประตูเท่ากับผู้กัปตันเท่านั้นนะอ๋อต้องเอามาสแกนหน้าฮะอ่าเอาไอ้นี่ไปสแกนหน้าใช่ไหมไอหัวหน้าเอเลี่ยนเนี่ยเออเอาลัทธิบุกอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อนโอ้ยิงนัดเดียวตายเลยเว้ยไอเอเลี่ยนในยานเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก เฮ้ย เอาไอ้ศพหัวหน้าไปไหนแล้ววะ แล้วเราจะไปยังไงอ่ะโอ้ยอ๋อ มันยังเกิดอีก มันยังเกิดอีก ยิง โอ้โห หัวหน้าเอเลี่ยนโดนปืนสไนนัดเดียว โอเค ตี ตี สแกนหน้า โอ้โห เพียบเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรากลับก่อนนะ กระสุนเราไม่พอนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ ตอนนี้ของยังไม่พร้อม เดี๋ยวไปฟาร์มกระสุนกัน นี่นี่เดี๋ยวมาลองรั้วเลเซอร์ครับ มามาต้อนมาโอ้ยรั้วเลเซอร์นี่ช็อตรัวอยู่นะ thank you สำหรับสร้อยอ่ะ ถึงเวลาละ ถึงเวลาไปช่วยเด็กแล้วครับ อยู่นู่นเลย โอเค อยู่ไกลอยู่เดี๋ยวนี่ ไปกัน กินพริกเพื่อความเร็วด้วย เฮ้ยทุกคนผมเจอปืนรังสีเว้ย มาอยู่ตรงนี้เว้ย อีกลำหนึ่ง ปืนนี้ดีมากๆเลยนะ เด็กคนที่สองครับอยู่ตรงนี้ รอดมา ยิงเข้าไป เฮ้ย ไม่ถึง ต้องกระเถิบ มา จัดการพวกมันให้หมด มาแล้วครับ เด็กคนที่สอง ได้อะไร โอ้ ได้เพชรนะ ดีเหรอ เฮ้ย เอาเนื้อกลับไปด้วยดีกว่า บ้านเราไม่ค่อยมีอาหารนะครับทุกคน เด็กคนที่สามครับ โอ้ ฝนตกด้วย กลัวฟ้าผ่าว่ะ ต้องรีบเคลียร์ละ โอเค อุ้ย ได้หนังมาด้วย เอาเนื้อกลับไปด้วยนะ เติมเสบียงหน่อย ไม่ค่อยมีอาหารกิน กล่องนี้ ได้อะไร โอ้ ชุดเกราะนะ เรามีชุดเกราะเอเลี่ยนได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วดี รอพวกมันมาครับ โห เยอะมาก มา เฮ้ย โอ้ย มันกระโดดถึงได้ไงวะ มันต่อตัวกันตีผมเหรอ เหลือตัวสุดท้ายนะครับ โอเค ไม่ได้หนังเลย ไม่เป็นไร กล่องอะไร อ๋อ กล่องรูบี้ กล่องแดง มามามา ขอเลื่อย ขอเลื่อย จะได้ตัดไม้เร็วๆ โอ้ ได้ชุดเกราะ ชุดเกราะก็ดีอยู่นะ โอเค ถือว่าดี ไม่แย่ นี่เด็กคนที่สี่ถึงบ้านเรียบร้อย โอเคครับทุกคนผมได้ขวานแดงมาแล้วนะ ได้เวลาตัดไม้ละ ตัดไม้ทำเตียง เฮ้ย ต้นไม้ตรงนี้ต้นไม้คู่นี่หว่า นี่ ตัดคู่กันไปเลย โอเค ตรงนี้ก็คู่ โอ้ย ตัดง่ายเลยงี้ โอเค อ่า ขาดไม้อีกสองท่อน โอ้ พอดีเลย ทำเตียงครับ โอเค คูณเก้าแล้ว โอเคฮะ กลับมาแล้ว เอาสร้อยไปย่อยก่อน เมื่อกี้ไปตัดไม้มานะครับ ตัดไม้มาครับ แปลงผักนะ เราจะได้เอาไปวางในยานเอเลี่ยนนะครับ นี่ครับให้หมดไปเลย แล้วก็ต้นอ่อนที่ผมเอามาปลูกไว้ เอามาวางไว้ ตอนแรกว่าจะทำรั้วให้แคมป์ไฟแหละ แต่คิดอีกทีเอาไปทำรั้วให้ยานเอเลี่ยนดีกว่า โอเค ไปกัน บูทบูทเพื่อความเร็ว ไป ถึงแล้ว เอามันตั้งในยานไม่ได้นี่หว่าทุกคน อ่ะผมตั้งข้างนอกก็ได้ ถ้าตั้งในยานได้นี่ โอ้ชิลเลย เดี๋ยวตั้งเป็นแปลงเป็นแปลงอย่างนี้นะ เพื่อความสวยงามสักหน่อย แล้วก็มากองกันตรงแปลงนี้ให้หมดเลย โอเคเรียบร้อย โอ้ย เอ้ย หงายท้อง โอ้ย เกือบแล้ว แพ้ชน ดีนะ เช้าก่อน เมื่อกี้ผมปลูกต้นไม้ไปนะ นี่มีแอปเปิลเกิดด้วยนะ อาชีพชาวนา ดีอยู่นะ อาชีพนี้ เดี๋ยวเคลียร์เลยนะฮะ ต้นไม้ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวผมจะปลูกใหม่นะ เอาเป็นแนวตรงๆอย่างนี้นะครับ ป๊าบไปเลย เลี้ยวตรงนี้ ตรงฮะ อ่ะ เดี๋ยววางตรงนี้นะครับ เครื่อง teleport แล้วก็ล้อมแปลงผักไว้นะ โอเค เหลือเจ็ดต้น ไม่น่าพอ อ้อ ตรงนี้มันปลูกไม่ได้เว้ย มาเก็บมาก่อน ปลูกยาวไปครับ โอเคครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ฟ้าผ่า เดี๋ยวเดิน อุ้ย โอ้โห ชิบหายจะตายแล้ว เดี๋ยว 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 แอบก่อน แอบในยานแล้วกันนะ แม่งก็เกือบตาย โอเคครับ เสร็จแล้ว รั้วของเรา นี่ ไม้มันไม่พอนะ เลยเอาโรงเก็บไม้มาแทนแล้วกัน ใช้ได้เหมือนกันนะ ลัทธิจะได้บุกเข้ามาไม่ได้ โอ้ย มีเค้กด้วยคืนนี้ โอ้ มีแต่แครอทให้กินเว้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปบุกยานเอเลี่ยนต่อนะ ตอนนี้ของพร้อมแล้ว ว้าว คืนที่สองร้อย มามา เฮ้ย เดี๋ยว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 มันยังมีอีกเหรอ อยู่ข้างบนครับ นี่ปืนรังสียิงสามนัด เดี้ยง ไอ้พวกนี้แบบเลือดน้อยมากๆเลยนะในยานเนี่ย เอาไปสแกนหน้า เอามันเปิดอยู่แล้วนี่หว่า เปิดกล่องเลยแล้วกันนะ อยากได้ปืนเลเซอร์ยักษ์ครับ โอ้ชุดเกราะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเกิดอีกเหรอเนี่ย ก็มาดีครับ หมดยัง มีอีกไหม โอ้มันมีอีกเว้ย มันมีอีกเว้ย นี่ไอ้ตัวปืนเลเซอร์อ๋อปืนไม่ drop ถ้าปืน drop จะดีมากๆเลยนะ แต่มันไม่น่า drop เว้ย โอเคหมด เฮ้ย โอ้โห มันยังไม่หมดเว้ย มันเกิดมาอีก ไอ้ เอาดิ เออ หมดหรือยัง หรือว่าจะมีบอสตัวใหญ่เกิดอีก เฮ้ย เสียงอะไรบ้างเมื่อกี้ อ๋อ นี่ ประตูนี่เหรอ วาร์ปไปยังโลก โอเค อะไรเนี่ย หรือว่าเลเซอร์นะ ชุดเกราะเอาวางไว้นี่แล้วกัน แซนด์วิชเอเลี่ยน เดี๋ยวผมขนศพออกไปด้วยดีกว่า เฮ้ย ใครยิงมาวะ เออ นี่มันยานของเราแล้ว เดี๋ยวเอาศพไปเผาให้หมดครับ แล้วเราจะไปเก็บศพตรงนั้นยังไงวะ ไม่น่าได้ โดดไปน่าจะตุย โอเค เก็บให้หมด กลับแคมป์ไฟกัน ทำโต๊ะครับครับ แล้วก็ที่ชุบชีวิต อ่า เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เปิดใช้งานไปเลยนะครับ เติมไฟ ไปคราฟค้อนมาแล้ว ไปดู TikTok มาเห็นเขาบอกว่า อ๋อ มันย้ายได้จริงด้วย เอ้ย ไอ้ ไอโบ มาดิ มาดิ เฮ้ย ในนี้ดีนะ แบบพวกแพะกับกวางเข้ามาไม่ได้นะทุกคน มีแต่หมาที่เข้าได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> กูเพิ่งจะพูดไปเอง เดี๋ยวเดี๋ยวออกมานี่ก่อนครับ มันเข้ามาได้ด้วยเหรอ โถ่เอ้ย นึกว่าหมาเกิดได้แค่อย่างเดียว โอเค เช้าแล้ว นี่ เอาไปตั้งที่แคมป์ไฟของเรานะฮะ นี่ตรงนี้ก็ย้ายได้ด้วยนะ ชั้นวางของ ชุดเกราะ ชุดเกราะเดี๋ยวเอาไว้นี่แหละ มันย้ายอะไรได้อีกไหม อันนี้ย้ายได้ไหม ไม่ได้ โอเค กลับบ้านกันทุกคน หิว เดี๋ยวกินข้าวโพดก่อน อ๋อ เดี๋ยวผมเอาแปลงผักไปด้วยดีกว่า อยู่บ้านไม่มีแปลงผักนะ เวลาหิวต้องมานี่ตลอดเลย ปลูกไว้ตรงนี้เลยละกัน นี่ชั้นวางของสามารถวางในแคมป์ไฟได้นะ อ่า เดี๋ยวเอาไปวางตรงอื่นดีกว่า โอเค เรียบร้อย นี่ เกือบสวย โอเคฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาลดน้ำนะครับทุกคน <laughs> ลืมไปผมใช้อาชีพชาวนา นี่มันสามารถลดน้ำเพื่อที่จะให้แบบแปลงผักเราสามารถแบบ อ่า โอ๊ย ฟ้าผ่า พอ พอมันลดน้ำมันจะมีฟักทองข้าวโพดเกิดเยอะอะทุกคน โอ๊ย จะตายเว้ย แม่งเอ้ย จะตายเพราะฟ้าผ่าหลายรอบแล้ว โอเค ลดให้เสร็จ อ่า เดี๋ยวรอดูตอนคืนถัดไปตอนเช้านะ โอเค กินให้หมด อ่ะ ลดตรงนี้ซ้ำ ตรงนี้มันหนา เอาวางไว้นี่ละกัน ที่รดน้ำ โอเค แอปเปิล นี่อาชีพชาวนาแบบเวลาปลูกต้นไม้แอปเปิลเกิดด้วยนะ นี่ครับ ดู นี่ผมรดน้ำไปฟักทองเกิดเต็มเลย โอ้โห เยอะมาก อ่ะ กินข้าวโพดก่อน หิว โอ้ ข้าวโพดก็เกิดเยอะ เนี่ยเวลารดน้ำโอกาสเกิดฟักทองข้าวโพดมันจะเยอะขึ้นเว้ย เก็บเสร็จแล้วก็ โอ้โห เก็บเสร็จแล้วก็รดน้ำกลับคืนไปนะ เฮ้ย ในเกมฝนตกทำไมมันแบบ <laughs> แปลงผักไม่เปียก เฮ้ย ไม่สมจริงเท่าไหร่เลย แอบก่อนนะ ฝนตก ฟ้า เดี๋ยวฟ้าจะผ่าตาย วันที่สามร้อยสามสิบแปดครับ โอ้นี่ฟักทองเกิดเต็มเลย เก็บเก็บ ผมเอาฟักทองไปไว้ในยานเต็มเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู โอเค วาร์ปไปในยาน นี่วางไว้มุมนี้ เสบียงของผมเต็มเลย กินสักหน่อยแล้วกันหิว แล้วตอนนี้ผมหิวข้าวในชีวิตจริงแล้วด้วย <laughs> น่าจะต้องจบคลิป จบคลิปแล้วแหละ หิวเว้ย โอเค เอาสามร้อยคืนกว่าๆพอ โอเค ได้ปกคลิปแล้ว สวยงาม โอเคครับทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขายไก่เพชร ไก่คลาสไซบอร์กนะ ใครสนใจก็ไปซื้อในเว็บได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบาย